สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ BTC นะครับ ก็ทิศทางของเหรียญ BTC ใน Time Frame ใหญ่เนี่ยยังมองเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ จะเห็นว่ามีแรงซื้อเพิ่มขึ้นมาแล้ว เป็นโซนสีเขียว ถึงแม้ว่าแนวโน้มของแรงซื้อนั้นจะยังไม่ค่อนข้างแข็งแรง แต่ว่าก็มีแรงซื้อกลับคืนมาแล้ว รอแค่แนวโน้มนั้น ชันขึ้นและมีแนวโน้มแข็งแรงเนี่ยแน่นอนครับว่า BTC นั้นสามารถขึ้นไปทดสอบตัวแนวต้านเก่าได้ที่บริเวณ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย ได้เลยนะครับผม และสำหรับ Time Frame เล็กๆเนี่ยสำหรับ Time Frame สี่ ชั่วโมงและ หนึ่ง ชั่วโมงเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์กัน สำหรับ Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ทิศทางของ สี่ ชั่วโมงเมื่อวานนี้หลังจากที่ขึ้นไปทดสอบแล้วไม่ผ่าน ผมก็บอกไปแล้วว่ามันจำเป็นที่จะต้องย่อลงมาก่อนนะครับ แล้วย่อลงมาลึกจนถึงที่บริเวณ สี่หมื่นหกพันสองร้อย หรือ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ ก็เป็นที่บริเวณนี้ แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ดันมีแรงซื้อกลับคืนมาทำให้มันขึ้นไปทดสอบอีกรอบนึง แล้วคราวนี้เนี่ยราคาของมันก็นิ่งๆ แถวๆบริเวณนี้แล้ว ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัว BTC นั้นจำเป็นที่จะต้อง กดลงมาแถวๆ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ หรือ สองร้อย ได้แล้วนะครับ เพราะว่า มันเกิดสัญญาณตัว bearish สั้นๆ เกิดขึ้นแล้วใน time frame สี่ ชั่วโมง ถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยจะเห็นว่า โอเคราคาขึ้น แต่อันเนี้ย ชันลงก็คือตัว Stoch ชันลงจะเหมือนกับครั้งก่อนเลย นั่นก็คือราคาเนี่ยขึ้นไป แต่ว่าตัวของ Stoch เนี่ยชันลงก็จะเห็นว่าหลังจากนั้นเนี่ยราคาก็จะร่วงหลุดลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ผมคิดว่าครั้งนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีการร่วงหลุดลงขนาดนี้ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยที่ร่วงหลุดแบบนี้ยังมีแรงเทขายค่อนข้างเยอะ แล้วเยอะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ครั้งนี้เนี่ยดันมีแรงซื้อกลับคืนมาเยอะ แล้วแรงเทขายแทบไม่มี การที่มันจะย่อลงไปขนาดนั้นเนี่ยอาจจะเป็นไปไม่ได้ อาจจะย่อลงมาได้ถึงสักประมาณ จุดนี้นะครับ ก็คือตัวแนวรับแรกที่บริเวณ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน ที่บริเวณ สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อย จะเป็นแนวรับย่อยหรือแนวรับแรกเลยนะครับ ที่ราคามันจะลงไปถึง แล้วแนวรับถัดไปเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ก็ที่บริเวณนี้เลย ก็คือ สี่หมื่นหกพันสองร้อย แล้วถ้ากรณีที่มันลงมาลึกลึกสุดก็จะแถวๆที่บริเวณ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ ก็จะมี สาม จุดด้วยกันประมาณนี้เลยสำหรับเหรียญ BTC ณ ตอนนี้ แล้วถ้าถามว่าทิศทางของมันจะเป็นยังไงล่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยกลัวตกรถคิดว่าเฮ้ยอยากเข้าตอนนี้เลยหรืออะไรอย่างนี้ ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้ามันขึ้นไปได้เนี่ยมันก็จะวิ่งอยู่แถวๆนี้ หรือว่าถ้าในกรณีที่มันฝืนขึ้นอีกนิดนึงเนี่ยอาจจะขึ้นไปจนถึงที่บริเวณ ห้าหมื่น ก็เป็นได้นะครับ ได้เปอร์เซ็นต์ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่ต้องการลงทุนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันลงล่ะ มันจะลงได้ถึงไหน แน่นอนครับว่าถ้าคุณเข้าเนี่ยมันอาจจะลงได้ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ อาจตีเป็นเลขกลมๆเลย หกเปอร์เซ็นต์ จนถึงที่บริเวณ ส มจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต้องลองคิดดูนะครับว่า หนึ่งจุดเจ็ด กับ สามจุดเจ็ด แล้วก็ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคุ้มไหมสำหรับการลงทุน ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะเข้า ก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยรอให้มันย่อลงมาก่อนแล้วค่อยเข้าใหม่ก็ยังไม่เสียหายนะครับ หรือถ้ามันขึ้นไปต่อเนี่ยแล้วมันย่อลงมาปรับฐาน อันนั้นเราก็ค่อยเข้าใหม่ก็ได้ในกรณีที่มันแบบ bullish จัดๆเลย โอเคครับผม สำหรับ time frame หนึ่ง ชั่วโมง สำหรับ time frame หนึ่ง ชั่วโมงตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีสัญญาณของแรงกดของราคาเลย ก็คือตอนนี้นะครับราคายังวิ่งเป็น sideway กรอบข้าง และมีแนวโน้มที่ยังจะขึ้นไปทดสอบแถวๆบริเวณ ห้าหมื่น อีกนะครับ เพราะว่าตอนนี้แรงซื้อมีและแนวโน้มของแรงซื้อก็ค่อนข้างแข็งแรง ต้องรอดูว่าจะมีแรงเทขายเมื่อไหร่ มีแรงเทขายเพื่อที่จะปรับฐานให้เราลงมาซื้อไหม เพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าทั้ง Time Frame Day มีแรงซื้อที่ค่อนข้างเยอะ Time Frame สี่ ชั่วโมง แรงซื้อค่อนข้างแข็งแรง และแนวโน้มก็ขึ้นไปเรื่อยๆ บวกกับ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง ก็ยังมีแรงซื้อ ยังไม่ได้มีท่าทีว่าจะย่อลง ถ้า ให้ผม ลงทุนนะครับ ผมเนี่ยคิดว่าการแบ่งเงินลงทุนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมเนื้อหาเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการจัดการพอร์ตหรือว่าวิธีการลงทุนละกัน สำหรับใครก็ตามที่เป็นนักลงทุนระยะสั้นหรือระยะยาวเนี่ยก็อาจจะนำวิธีนี้ไปใช้ได้เหมือนกันนะครับ สมมุติว่าเส้น เทรนด์ เอ เอ็กซ์ นั้นตัดเป็นเขียวปุ๊บ คุณเนี่ยอาจจะมีเงินทั้งหมด หนึ่งหมื่น บาท ให้คุณเนี่ยแบ่งเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้ออกเป็น สาม ส่วนด้วยกัน สำหรับ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง แบ่งออกเป็น สอง สอง ส่วน สำหรับ Time Frame สี่ ชั่วโมง แบ่งออกเป็น สาม ส่วน และสำหรับ Time Frame หนึ่ง Day แบ่งออกเป็น ห้า ส่วนแบบนี้ก็ได้นะครับ สมมุติว่า หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยโอเค ถ้าเกิดว่ามันตัดคอร์สเขียวออกมา แล้วก็มีแนวโน้มที่ชันขึ้น ลงทุนไปก่อนครับ สองพัน บาท เข้าที่จุดไหนก็ได้ที่มันคอร์สเขียว และถ้าเกิดว่า Time Frame สี่ ชั่วโมงล่ะ Time Frame สี่ ชั่วโมงคอร์สเขียวเมื่อไหร่ เข้าอีก สามพัน บาท ก็จะรวมเป็นทั้งหมด ห้าพัน บาทใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่า Time Frame ใหญ่เนี่ย มาปุ๊บคอร์สเขียวแบบนี้ โอเค เข้าไปเลยอีก ห้าพัน บาท ก็จะรวมเป็นทั้งหมด หนึ่งหมื่น บาท สมมุติว่าคุณมีเงินทั้งหมด หนึ่งแสน บาทภายในพอร์ตใช่ไหมครับ คุณก็โอเค สำหรับเหรียญนี้ผมแบ่งให้เลย สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการลงทุนเหรียญนี้เท่านั้น แล้วภายใน สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ลองแบ่งวิธีการ สอง สาม ห้า แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ การกรณีที่เกิดการตกรถ หรือว่าโอเค เทรดทั้งสั้นกลางยาวอะไรแบบนี้ได้เลย แล้วสำหรับผมออกตอนไหนล่ะ ควรออกตอนไหนหรืออะไรยังไง ถ้าสังเกตจากตัว หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ จะเห็นว่าอ่ะเดี๋ยวมันคอร์ส เดี๋ยวคอร์สแดงเขียวแดงอะไรอย่างนี้ คุณอาจจะโอเค ถ้ามันเป็นแดงเมื่อไหร่ แล้วก็ตัว สี่ ชั่วโมงนั้น ตัวของ Time Frame สี่ ชั่วโมง เริ่มที่จะชันขึ้นและเกิดเป็นสีแดง หรือสีเขียวเนี่ยเริ่มที่จะชันลงแบบนี้ก็ออกไปได้ก่อนนะครับ ได้เหมือนกัน ก็จะประมาณนี้เลย แต่สำหรับผมตอนนี้เนี่ย ผมยังคิดว่าถ้า BTC จะลงเนี่ย อาจจะลงได้ไม่ ไม่ได้เยอะมาก ไม่ได้เยอะพอที่จะให้เราไปช้อนถึงที่บริเวณ สี่หมื่นหกพันสองร้อย หรือ สี่หมื่นห้าพันหกร้อย ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เทรนด์ของแรงซื้อค่อนข้างแข็งแรงเลย ถึงแม้ว่าจะเกิดสัญญาณ bearish divergence แต่อาจจะเป็น bear trap ก็ได้เหมือนกันนะครับผม ก็ถ้าย่อลงมาเนี่ยผมคิดว่าฐานประมาณนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ยากพอสมควรแล้วนะครับ ที่มันจะลงมาเพราะว่ามีแรงซื้อเยอะจริงๆสำหรับเหรียญ BTC นะตอนนี้ สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ BNB นะครับ ก็ทิศทางของเหรียญ BNB ตอนนี้ยังต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้น แล้วยังไม่ได้มีท่าทีว่าจะขึ้นแรงหรือลงได้แรงเลย เพราะสังเกตได้ว่าตัวเส้นเทรนด์เล็กตอนนี้ชันลง ไม่ได้มีแรงซื้อและไม่ได้มีแรงเทขายที่เพิ่มมากขึ้น ถ้าชันขึ้นและเกิดเป็นโซนสีเขียว แน่นอนครับว่า BNB นั้นพุ่งไปได้ไกลแน่นอน มากกว่าที่บริเวณ สี่ร้อยยี่สิบหก ณ ตอนนี้ แต่ถ้าเกิดว่าชันขึ้นและเกิดเป็นโซนสีแดง แน่นอนครับว่าลงได้แรงเช่นกันเดียวกัน แต่สำหรับตอนนี้ต้องบอกกันเลยนะครับว่าอาจจะมีแรงซื้อที่ค่อนข้างเยอะ แล้วไม่ได้มีท่าทีว่าจะลงไปได้แรง หรือว่าจะลงไปปรับฐานได้ค่อนข้างเยอะ ถึงที่บริเวณเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ หรือ สองร้อย เลยนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าอะไร เพราะว่าวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ นี้ เขาจะมีการแจกเหรียญตัว Launchpad Beta ออกมา ทำให้ทิศทางของเหรียญ BNB นั้นยังไม่ได้อยู่ในแนวโน้มขาลง มีแต่แรงซื้อที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ยังไม่ได้มีแรงเทขายเลยนะครับ สำหรับ Time Frame สี่ ชั่วโมงจะเห็นว่ามีแรงซื้อเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะครับ แล้วก็มีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าโอเควันที่สามเนี่ยแรงซื้ออาจจะลดลงและเกิดเป็นแรงขายบ้างสักเล็กน้อย แต่จะเห็นว่ามันก็ไม่ได้ลงไปเยอะเลย เพราะว่าคนเนี่ยยังโฮเหรียญ BNB กันอยู่นะครับ ไม่ได้เกิดเป็นแรงเทขายที่จะลงมาจนถึงที่บริเวณ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ หรือ สองร้อย เลย นั่นก็คือที่บริเวณ สี่ร้อย เลยนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมันวิ่งเป็นไซด์เวย์กรอบข้างแถวๆบริเวณนี้ไปก่อน ก็คือที่บริเวณ สี่ร้อยสิบสาม จนถึงที่บริเวณ สี่ร้อยสามสิบสี่ แถวๆบริเวณนี้เลยนะครับ ถ้าถามว่าแนวรับแรกมันอยู่ไหนล่ะ แนวรับแรกก็จะอยู่ที่บริเวณ สี่ร้อยสิบสาม และถ้า safe zone สุดๆเลยนั่นก็คือที่บริเวณ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ กับ สองร้อย นั่นก็คือที่บริเวณ สี่ร้อย นะครับ เป็นจุดที่เราเนี่ยอยากที่จะทำการเข้าซื้อกัน แต่ว่าราคามันลงมาไม่ถึงจะทำไงล่ะ ก็อาจจะมีการเล่นสั้นหรือมีการแบ่งทุนสัก จาก สิบ ส่วนนะครับ ก็แบ่งทุนสัก สอง หรือ สาม ส่วนก็ได้ ลงทุนที่บริเวณนี้ก็ได้ หลังจากที่มันลงมาปุ๊บ โอเค ลงมาเดี๋ยวมันก็ขึ้นต่อ เป็นการเทรดสั้นหรือการเล่นสั้นนะครับ ไม่ได้เป็นการเทรดระยะยาว ก็จะประมาณนี้เลย หรือใครเนี่ยโอเค ถ้ามันจะขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ไม่เล่นละกัน น่าเบื่ออะไรอย่างนี้ ก็อาจจะลงมาช้อนตอนที่มันลงมาแถวแถว อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อันนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับผม สำหรับ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง ตอนนี้ไม่ได้บ่งบอกว่าจะลงได้แรงหรือขึ้นได้แรงเลย ต้องรอดูว่าการ rebound ดีดกลับของเส้นเทรน เอ ดี เอ็กซ์ ครั้งนี้จะมีแรงซื้อหรือแรงขายมากกว่ากัน ถ้ามีแรงเทขายแน่นอนครับว่าอาจจะลงมาให้เราได้ช้อนถึงที่บริเวณ สี่ร้อย ได้ แต่ถ้าเกิดว่าชันขึ้นและเกิดเป็นโซนสีเขียว เราต้องยอมรับเลยนะครับว่าเราอาจจะต้องแบ่งเงินลงทุนบางส่วนเนี่ยมาลงทุนสักประมาณ สอง ส่วน อย่างที่บอกไปในคลิป BTC นะครับ ก็คือวิธีการจัดการเงินในการลงทุน เพื่อกันกรณีเกิดการตกรถเกิดขึ้น ในกรณีที่โอเคเทรนสั้นมาแล้ว แต่เทรนยาวยังไม่มา เราก็เข้าก่อนสัก สอง ส่วน แล้วถ้าเกิดว่าโอเค time frame สี่ ชั่วโมงชันขึ้น และมีแรงซื้อกลับคืนมา เราก็ค่อยเข้า สาม ส่วน และถ้าเกิดว่า time frame day โอ้โหชันขึ้นและเกิดเป็นสีเขียวแบบนี้ก็เข้าไปเลยครับอีก ห้า ส่วนก็จะประมาณนี้เลย การกรณีเกิดการตกรถ ก็สำหรับเหรียญ BNB ก็ สี่ร้อยสิบห้า สำหรับแนวรับแรกนะครับ ในการเทรดระยะสั้น แล้วถ้าลงมา safe safe หน่อยก็คือที่บริเวณ สี่ร้อย นะครับผม สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ ETH นะครับ ก็ทิศทางของเหรียญ ETH ตอนนี้เนี่ย ตัวของเส้น เทรน เอ็กซ์ นั้นชันลง แล้วโซนข้างล่างเนี่ยดันเกิดเป็นโซนสีแดงแล้ว นั่นหมายความว่าไง หมายความว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงของการ sideway กรอบข้าง หรือลงมาปรับฐาน และถ้าถามว่าตัว ETH นั้นจะลงได้ลึกไหม หรือจะมีการ rebound ดีดกลับได้แรงๆไหม แน่นอนครับว่าถ้าเกิดเส้น เทรน เอ็กซ์ นั้นสามารถ rebound และเกิดเป็นโซนสีเขียวได้ มันอาจจะเป็นการย่อลงมาสักนิดนึง แล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นต่อ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่า rebound ดีดกลับครั้งนี้ แล้วดันเป็นโซนสีแดง ต้องบอกกันเลยนะครับว่าอาจจะย่อลงได้ลึกพอสมควร แล้วอาจจะหลุดตัวของเส้น Parallel Channel นี้ก็ได้ ที่บริเวณนี้เลย ก็ต้องรอดูกันไปก่อนนะครับว่าตอนนี้ทิศทางของ ETH จะเป็นยังไง จะมีแรงซื้อกลับคืนมาไหม เหมือนกับครั้งก่อนที่มีแรงซื้อกลับคืนมา แต่แนวโน้มของแรงซื้อนั้นอ่อนแรง ทำให้ตอนนี้เนี่ยเกิดเป็นแรงเทขายมาบ้างสักเล็กน้อยแล้วนะครับ แต่ว่าแรงเทขายนั้นก็ยังไม่ได้เยอะ ทำให้ Time Frame ใหญ่ตอนนี้เนี่ยวิ่งเป็น sideway กรอบข้าง หรือเป็นการปรับฐานลงมาก่อนนะครับ สำหรับ Time Frame สี่ ชั่วโมง สำหรับ Time Frame ใหญ่เนี่ยเป็นการบอกว่าวิ่ง sideway กรอบข้างเพื่อลงมาปรับฐาน แต่ Time Frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยอาจจะวิ่งเป็น sideway กรอบข้าง แต่ว่าไม่ได้ลงมาเยอะนะครับ เพราะว่ายังมีแรงซื้อเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ว่าแรงซื้อเนี่ยเริ่มที่จะอ่อนลงแล้ว อาจจะวิ่งเป็นแถวๆนี้กันไปก่อนที่บริเวณ สามพันสามร้อย จนถึงที่บริเวณ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ นี่คือการวิ่ง sideway กรอบข้างสำหรับ Time Frame สี่ ชั่วโมง ยังไม่ได้มีท่าทีว่าจะขึ้นไปได้แรงหรือลงไปได้แรงเลยนะครับ เป็นการวิ่ง sideway กรอบข้าง โดยที่แนวรับแรกจะอยู่ที่บริเวณ สามพันสองร้อยยี่สิบหก หรือ สามพันสองร้อย ก็คือตัวแนวรับเนี่ยดันเพิ่มขึ้นมาแล้ว เพราะว่าราคาของ ETH นั้นเริ่มที่จะเฉลี่ยขึ้นแล้วนะครับ สำหรับ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง ตอนนี้บ่งบอกอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าเส้น เทรน เอ็กซ์ นั้นชันลงเรื่อยๆ ต้องรอดูการ rebound ดีดกลับอย่างเดียวเลยว่าจะเป็นในรูปแบบไหน ถ้าเกิดว่าโอเคชันขึ้นและเกิดเป็นโซนสีเขียว แน่นอนครับว่าแบ่งเงินทุนสักสองส่วนเข้าไปช้อนซื้อก่อน แล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดว่า Time Frame สี่ ชั่วโมงมาเมื่อไหร่ หรือมีการ rebound ดีดกลับ ดี ไอ Plus มีแรงซื้อที่เพิ่มมากขึ้น ลงทุนไปอีกสามส่วนแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ ADA นะครับ ก็ทิศทางของเหรียญ ADA ตอนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าทำท่าทีเหมือนว่าจะทดสอบแนวต้านนี้เรื่อยๆ แล้วขึ้นไปทดสอบครั้งแรก โอเค อาจจะมีการ break out ออกสักเล็กน้อย หลังจากนั้นก็ย่อลงมาที่แนวรับเก่าที่บริเวณ สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ได้ขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง ปรากฏว่าก็วิ่งอยู่แถวๆนี้ แล้วก็ร่วงลงมาแล้ว ถ้าถามว่า Time Frame Day เนี่ยเป็นในทิศทางไหนนะครับ ต้องตอบก่อนนะครับว่าตอนนี้ทิศทางของ ADA ยังวิ่งเป็น sideway กรอบข้างที่บริเวณนี้นะครับ ก็คือที่ สองจุดสองสาม จนถึงที่บริเวณ สองจุดศูนย์ แล้วยังไม่ได้มีแรงซื้อกลับคืนมาเลย แต่ว่าแรงเทขายเริ่มที่จะลดลงแล้ว อาจจะทำให้มีการดีดของตัว ADA บางสักเล็กน้อยนะครับ ก็คือ Time Frame ใหญ่ตอนนี้ยังมองเป็น sideway กรอบข้างอยู่นะครับ ยังไม่ได้มีแรงซื้อกลับคืนมามากนะ สำหรับ Time Frame สี่ ชั่วโมง อ่ะเดี๋ยวไปดู Time Frame สี่ ชั่วโมงกัน สำหรับ Time Frame สี่ ชั่วโมงจะเห็นว่าขึ้นไปทดสอบหลายครั้งพอสมควรเลยนะครับ ก็คือครั้งแรกอย่างที่บอกไปมีการ break out สั้นๆเกิดขึ้น ครั้งที่สอง แล้วตอนนี้เนี่ยเหมือนจะขึ้นไปทดสอบอีกครั้งหนึ่งก็คือครั้งที่สาม แต่ว่าแรงซื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะเบาบางเลย แล้วก็มีการ rebound ดีดกลับของเส้น เทรน เอ เอ็กซ์ แล้วนะครับ ก็คือถ้าเกิดเส้น เทรน เอ เอ็กซ์ ชันขึ้นและเกิดเป็นโซนสีเขียว แบ่งเงินทุนออกเป็นสามส่วนจากทั้งหมด สิบ ส่วนนะครับ ไว้สำหรับการลงทุน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีแรงซื้อเพิ่มขึ้นมาและรอแค่แนวโน้มนั้นแข็งแรง แน่นอนครับว่า ADA นั้นอาจจะจบรอบของการลงแล้วก็ได้ และมีการขึ้นต่อก็ได้นะครับผม ก็สำหรับ Time Frame สี่ ชั่วโมงตอนนี้ก็รอดูว่าเส้น เทรน เอ็กซ์ จะกลับตัวมาเมื่อไหร่ ถ้ากลับตัวและเป็นโซนสีเขียวแน่นอนครับว่าเข้าได้เลย สำหรับ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง อาจจะเห็นว่า Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนั้น ตอนนี้เกิดเป็นเส้น เทรน เอ ดี เอ็กซ์ ชันลงก็จริง แต่ว่าเกิดเป็นโซนสีเขียวแล้วสั้นๆ อาจจะมีการแบ่งทุนไว้สักไม้หนึ่งที่ สอง ส่วนก็ได้นะครับ เข้าที่บริเวณนี้ก็ได้ แล้วก็รอดูว่ามันจะชันขึ้นได้ไหม หรือว่าถ้าเกิดว่าโอเค มันเกิดเป็นโซนสีเขียว แล้วอยู่ดีมันเกิดเป็นโซนสีแดง เราก็ค่อย cut loss ก็ได้นะครับ อาจจะเสียไม่เยอะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แบ่งเงินในการลงทุนเลยเนี่ย แล้วเกิดการตกรถเกิดขึ้นเนี่ย อาจจะทำให้เราพลาดโอกาสดีๆไปได้นะครับ ก็สำหรับบริเวณที่เราเนี่ยอาจจะโอเคไม่เข้าบริเวณนี้ละกัน เพราะว่าอาจจะสูงเกินไป ก็รอให้มันย่อลงมาถึงที่บริเวณ สองจุดหนึ่ง ก็ได้นะครับ แล้วก็โอเค ถ้าเกิดเส้น เทรน เอ เอ็กซ์ นั้นยังชันขึ้นและเกิดเป็นโซนสีเขียวอยู่เนี่ย ก็สามารถเข้าช้อนซื้อได้เลยนะครับผม แต่สำหรับ Time Frame ใหญ่ตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ายังวิ่งเป็น sideway กรอบข้าง และ Time Frame สี่ ชั่วโมงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ชัดเจน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงตอนนี้เริ่มมีแรงซื้อกลับคืนมาแล้ว ต้องรอดูดีๆนะครับว่า หนึ่ง ชั่วโมงจะมีแรงซื้อที่เพิ่มมากกว่านี้ไหม แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ หนึ่ง ชั่วโมงมีแรงซื้อเยอะ กลับมาดูที่ สี่ ชั่วโมงว่ามัน rebound หรือยัง ถ้ามัน rebound และดีดกลับเป็นโซนสีเขียว แน่นอนครับว่าเข้าไปเลยอีก สาม ส่วนนะครับผม สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ DOGE นะครับ ก็ทิศทางของเหรียญ DOGE หลังจากที่เราบ่นกันมาหลายครั้งว่าเฮ้ย ตัว DOGE นี่ไม่มีแรงซื้อเลย มีแต่แรงเทขาย แล้วถ้าเกิดว่ามันยังทำแบบนี้อยู่เนี่ย แน่นอนครับว่ามันจะลงได้แรง แล้วอาจจะลงได้จนถึงที่บริเวณ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด หรือ ศูนย์จุดหนึ่งหกแปด ที่เราวิเคราะห์กันบ่อยๆนะครับ แต่ว่า DOGE เนี่ยก็ได้มีแรงซื้อหรือว่าแรง rebound ดีดกลับแล้ว และจะเห็นว่าตอนนี้ Time Frame Day เนี่ยต้องบอกกันเลยนะครับว่าการที่มันจะขึ้นไปได้เนี่ยมันต้องมีจุดเล็กๆ หรือว่าจุดเริ่มต้นสักนิดนึงกันก่อน แล้วตอนนี้เนี่ยมันก็ได้เกิดเป็นแรงซื้อ แต่ว่าแนวโน้มของแรงซื้อนั้นค่อนข้างที่จะอ่อนแรง ถ้ามันอยากจะขึ้นได้จริงๆเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีแรงซื้อที่เยอะกว่านี้ ก็สำหรับเหรียญ DOGE ตอนนี้ถือว่าเป็นจุดสัญญาณเริ่มต้นของการขึ้นแล้วนะครับ ถ้าถามว่าทิศทางของมันจะเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวเราจะมาตีเส้น Parallel Channel กัน ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า DOGE อยากที่จะขึ้นนะครับสำหรับตัวแนวต้านแรกเนี่ยจะต้องขึ้นไปมากกว่า ศูนย์จุดสองหก หรือที่บริเวณ ศูนย์จุดสองเจ็ด ก็ได้ให้มันมีการ break out ตัวเส้น Parallel Channel นี้ก่อน เพราะว่าถ้ามันยังทำทรงแบบมีแรงซื้อจริง แต่ว่าแนวโน้มอ่อนแรง แล้วไม่ได้มีการ break out อย่างนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายพอสมควรเลยนะครับ รอให้มันมีการ break out ที่บริเวณ ศูนย์จุดสองเจ็ด ก่อน หลังจากนั้นค่อยเข้าก็ได้ หรือบางคนเนี่ยโอเค มีแรงซื้อกลับคืนมาและไม่ได้ดูว่าเฮ้ยจะ break อง break out parallel channel ก็อาจจะมีการแบ่งทุนเข้าได้ก่อนสักไม้หนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีสัญญาณของแรงซื้อกลับคืนมาแล้วใน time frame ใหญ่ สำหรับ time frame สี่ ชั่วโมง สำหรับ time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยหลังจากที่มาทดสอบเอ่อสี่ครั้งละกัน ก็คือครั้งแรกที่จุดนี้ ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม และครั้งที่สี่เนี่ยมีแรงซื้อที่ค่อนข้างเยอะ ก็คือช่วงบริเวณเมื่อวานนี้ของ ห้าทุ่มนะครับ ได้มีแรงซื้อ มีทำการ break out ตัว high เดิม นั่นก็คือที่บริเวณ ห้าทุ่มนี้เนี่ยต้องเป็นจุดที่คุณควรที่จะเข้าแล้วนะครับ ของเหรียญ DOGE แล้วก็ถ้าถามว่าควร take profit หรือยังล่ะ ตอนนี้นะครับ ก็คือตัวเส้น เทรน เอ็กซ์ ยังชันขึ้นอยู่ ถ้าถามว่าเฮ้ยควร take profit หรือยัง ก็ยังไม่ควรนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะรอให้มันชันลงมาก่อน แล้วหลังจากนั้นเราค่อย take ก็ได้ เพราะว่าเราเข้าตั้งแต่ที่บริเวณแท่งนี้แล้ว หรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเข้าไม่ทันหรือว่านอนไปแล้วเนี่ยช่วงเวลาช่วงเวลา ห้าทุ่มเนี่ยไม่ได้เข้า ก็อาจจะรอให้มันลงมาย่อถึงที่บริเวณ ศูนย์จุดสองสามสอง หรือที่บริเวณนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นั่นก็คือที่บริเวณ ศูนย์จุดสองหนึ่ง ก็ได้เหมือนกัน ก็จะมีตัวแนวรับ สอง รูปแบบนั่นก็คือ ศูนย์จุดสองสาม แล้วก็ตัว ศูนย์จุดสองหนึ่ง แต่ถ้าถามว่า target ของผมเนี่ยควรจะไปถึงไหน อย่างที่บอกไปนะครับ ใน time frame ใหญ่เนี่ย ถ้า DOGE จะขึ้นจริงๆนะครับ มันจำเป็นที่จะต้องเบรกตัว ศูนย์จุดสองเจ็ด นี้ผ่านไปได้ แน่นอนครับว่านั้นเป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างแท้จริง บวกกับมีแรงซื้อกลับคืนมา แน่นอนครับว่าสามารถเข้า DOGE ได้อย่างปลอดภัย แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ย ไม่สนนะอยากเข้าเลยหรืออะไรอย่างนี้ก็รอให้มันลงแถวๆเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ หรือ สองร้อย ก็ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยเข้าซื้อได้เลย สำหรับ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงอ่ะตอนนี้มีแรงซื้อจริง แต่ว่าแรงซื้อเริ่มที่จะอ่อนแรงลงแล้ว ก็รอให้มันลงมาปรับฐานกันก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยเข้ารอบใหม่ก็ได้ ฐานแรกของตัว หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ ศูนย์จุดสองสาม แล้วก็ฐานถัดไปจะอยู่ที่บริเวณ ศูนย์จุดสองสามหนึ่งห้า เลยนะครับ แต่สำหรับ สี่ ชั่วโมง ถ้าลงมาลึกก็ ศูนย์จุดสองสามหนึ่ง อ่ะ บริเวณนี้ละกัน เผื่อในกรณีที่มันลงมาไม่ถึง อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ก็อาจจะช้อนซื้อที่บริเวณนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ NEAR นะครับ ก็ทิศทางของเหรียญ NEAR ตอนนี้ใน time frame ใหญ่เนี่ยยังมองเป็นทิศทางขาขึ้นกันอยู่นะครับ เพราะว่าจะเห็นว่ามีแรงซื้อกลับคืนมาแล้ว แต่แค่เส้น เทรนด์ ตอนนี้เริ่มที่จะมีการ rebound ดีดกลับแล้วก็นิ่งๆ และรอดูว่าจะมีแรงซื้อเพิ่มขึ้นมาไหม แต่สำหรับผมตอนนี้ผมยังมองว่า NEAR เป็นทิศทางขาขึ้นอยู่นะครับ สำหรับ Time Frame สี่ ชั่วโมง จริงๆแล้วของ NEAR เนี่ย Time Frame สี่ ชั่วโมง ค่อนข้างที่จะเป็นกรอบแคบแล้วต้องเกิดการตัดสินใจได้นะครับว่าจะขึ้นหรือลงต่อ ถ้าลงจะลงมาได้ถึงไหนอ่ะสำหรับการของสำหรับการลงของ NEAR เนี่ยแนวรับแรกจะอยู่ที่บริเวณ เจ็ดจุดสาม เลยนะครับ และถ้าเกิดว่าลงมาได้ลึกหน่อยคือเกิดเป็นแรงเทขายที่เพิ่ม ก็คือตัวเส้นเทรนชันขึ้น หรือไม่ชันขึ้นก็ได้แต่เกิดเป็นโซนสีแดงเนี่ยอาจจะลงมาได้จนถึงที่บริเวณ หกจุดสี่ห้า สำหรับในกรณีที่ต้องการจะช้อนเหรียญนะครับ บริเวณนี้ก็ถือว่าเป็นโซนที่ดีเลย หรือถ้าลงมาไม่ถึงควรช้อนที่จุดไหนก็อาจจะช้อนที่บริเวณ เจ็ดจุดสองแปด หรือ เจ็ดจุดสาม ก็ได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับเหรียญ NEAR นะตอนนี้ ทิศทางของเหรียญ NEAR เนี่ยถ้าจะลงไปได้เยอะไหมก็อาจจะบอกได้เลยว่าลงได้ไม่เยอะมาก เพราะว่า time frame ใหญ่เนี่ยยังครอบเป็น แนวโน้มขาขึ้นอยู่และมีแรงซื้อเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ แต่สำหรับ time frame สี่ ชั่วโมงตอนนี้ก็ยังมีแรงซื้ออยู่ ไม่ได้เกิดเป็นแรงเทขายนะครับ ต้องรอดูว่าทิศทางของเส้นเทรนชันขึ้น และจะมีแรงซื้อกลับคืนมาไหม ถ้ามีแรงซื้ออาจจะมีการ break out ให้ได้เห็น แล้วอาจจะขึ้นไปจนถึงที่บริเวณ แปดจุดห้า อันนี้สำหรับแนวต้านแรก แต่ถ้าเกิดว่าโอเค rebound ครั้งนี้เกิดเป็นโซนสีแดง แน่นอนครับว่าแนวรับแรกก็จะอยู่ที่ อี เอ็ม เอ สองร้อย หรือที่บริเวณ หกจุดสี่สอง นี้ได้เลยนะครับผม สำหรับ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงก็สำหรับ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนี่บอกอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าตอนนี้เส้น เทรน เอ็กซ์ นั้นเริ่มมีการ rebound ดีดกลับอย่างชัดเจน และต้องรอดูว่าการ rebound ครั้งนี้จะไปในทิศทางไหน rebound ปุ๊บมีแรงซื้อเกิดเป็นโซนสีเขียว แน่นอนครับว่า break out และสามารถพุ่งไปได้ไกล แต่ถ้าโอเค rebound เกิดเป็นโซนสีแดง แน่นอนครับว่า อี เอ็ม เอ สองร้อย หรือที่บริเวณ หกจุดสี่ นี้ แน่นอนครับว่าอาจจะลงไปได้ถึง ก็ต้องรอดู Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับว่าจะเป็นยังไงหลังจากที่มีการ rebound ครั้งนี้เกิดขึ้น สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ IOST นะครับ ก็ IOST ตอนนี้มีแรงเทขายที่เพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่า IOST นั้นมีแรงเทขายที่เพิ่มมากขึ้น แล้วแนวโน้มของแรงเทขายก็ยังพุ่งขึ้นสูงอีก นั่นหมายความว่ายังไม่ได้มีการ rebound ดีดกลับ หรือว่าจะมีการขึ้นได้แรงๆนะครับ แต่ให้สังเกตไว้อย่างหนึ่ง แน่นอนครับว่าการขึ้นหรือการลงมาทดสอบ retest ของ IOST แต่ละรอบเนี่ยไม่ได้มีแรงเทขายที่เพิ่มมากขึ้น อาจจะมีการดีดก็ได้เหมือนกัน แต่แค่ยังไม่ใช่ช่วงนี้นะครับ อาจจะใกล้ๆนี้ละกัน อ่ะ ผมบอกไม่ได้หรอก ก็คือลงมา retest รอบแรกจะเห็นว่ามีแรงเทขายแค่นี้เอง แล้วลงมา retest รอบสอง ก็มีแรงเทขายที่เพิ่มมากขึ้นสักนิดนึง แต่ว่าลงมา retest รอบสามเนี่ย ก็มีแรงเทขายที่เท่ากับรอบสองเลย นั่นหมายความว่าไง หมายความว่า ถ้ามันกดไม่ลง มันอาจจะมีการขึ้นก็ได้นะครับ เหมือนกับ BTC แต่ BTC นั้น test ถึง หก รอบด้วยกัน ตอนนี้เนี่ยตัว IOST test แค่ สาม รอบเอง ก็คือต้องรอดูกันไปก่อนว่าอ่ะโอเคลงมา retest รอบนี้อาจจะมีการเด้งสั้นๆ เกิดขึ้นก็เป็นได้เหมือนกันนะครับ หรือการ retest รอบนี้อาจจะสิ้นสุดลงแล้ว อันนี้ก็เป็นได้เหมือนกัน แต่ถ้าให้มองดูเนี่ย ถ้าเกิดเส้น เทรน เอ็กซ์ สามารถชันลงและเกิดเป็นแรงซื้อกลับคืนมาได้ หรือแค่ชันลงเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะมีการ rebound ดีดกลับสั้นๆแล้ว แล้วต้องรอดูว่าเมื่อเส้น เทรน เอ็กซ์ นั้นสามารถที่จะชันลง แล้วอยู่ดีๆ ชันขึ้นปุ๊บ จะเกิดเป็นแรงซื้อไหม อันนี้ต้องรอดู หรือว่าโอเค ลงมา retest รอบนี้ และยังเป็นแนวราบอยู่ และเกิดเป็นแรงเทขาย ก็จะวิ่งเป็น sideway กรอบข้างแถวๆนี้กันไปก่อนนะครับผม สำหรับ Time Frame สี่ ชั่วโมงตอนนี้ไม่ได้มีแรง rebound ดีดกลับเลย ก็คือตอนนี้เนี่ยตรงนี้เป็นแนวต้านหรือแนวรับที่ค่อนข้างที่จะสำคัญ เกิดเป็นแรงเทขายที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้ราคาตอนนี้อาจจะวิ่งเป็น sideway กรอบข้างแถวๆบริเวณนี้ไปก่อนนะครับ ที่กรอบใหญ่นี่เลย ก็ทิศทางของ IOST ตอนนี้ก็ค่อนข้างนิ่งพอสมควรเลยนะครับ ทั้ง Time Frame สี่ ชั่วโมง แล้วก็ Time Frame Day เลย สำหรับ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงตอนนี้แรงเทขายเริ่มที่จะลดลงแล้วเกิดเป็นแรงซื้อ แต่แรงซื้อนั้นค่อนข้างที่จะเบาบาง ทำให้ตัวของ IOST ที่ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงไม่ได้มีการดีดของราคาสักเล็กน้อยเลย แต่เลือกที่จะวิ่งเป็น sideway กรอบข้างแถวๆบริเวณนี้ ก็คือตอนนี้เนี่ยราคาของ IOST ทั้ง Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง แล้วก็ Time Frame ใหญ่นั้นเกิดเป็น sideway กรอบข้างอยู่นะครับ เป็น sideway กรอบข้างขาลงด้วย สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดข่าวสารข้อมูลดีๆเนี่ยก็สามารถติดตามพวกเราได้ผ่านช่องทาง YouTube คริปโต สเตชั่น และอีกช่องทางหนึ่งนั่นก็คือแฟนเพจ Facebook คริปโต สเตชั่น ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม และสำหรับใครก็ตามที่มีคอนเทนต์ดีๆ หรืออยากรู้อะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ